วันนี้ช่อง ADEverywhere ขอนำเสนอมาม่าสูตร เจ๊โอ นะคะทำกินเองง่ายๆ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะว่าง่ายขนาดไหนไปเลย สำหรับส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ในการทำมาม่าสูตร เจ๊โอ นะคะ ก็จะมีทั้งหมดนี่เลย นี่จะเป็นมาม่ารสต้มยำกุ้งน้ำข้น3ห่อนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นสันคอสไลด์ค่ะ แล้วก็กุ้งนะคะ ปอกเปลือกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็จะมีผักชีฝรั่งมะนาวนะคะ แล้วก็ไส้กรอกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ไข่ไก่1ฟองนะคะ และทั้งนี้นะคะ ส่วนผสมต่างๆ เพื่อนๆสามารถเพิ่มได้ตามความชอบเลยนะคะ ว่าอยากใส่อะไรหรือมากแค่ไหนนะคะ โอเค เราไปขั้นตอนวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มน้ำให้มันเดือดสักนิดนึงนะคะ เราก็จะใส่ อันนี้เนื้อสัตว์ลงไปนะคะ แล้วก็ไส้กรอกลงไปนะคะ เพื่อให้มันพอสุกนะคะ เพื่อที่จะไปต้มกับเส้น หลังจากนี้นะคะ เส้นจะได้ไม่อืดมากนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการต้มน้ำนะคะ แล้วก็ใส่พวกเนื้อสัตว์อันนี้นะคะ ให้สุกนะคะ แล้วเราก็จะเอามาพักไว้ก่อนนะคะ โอเค เราเอาเนื้อสัตว์ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็เอาให้มันพอสุกนะคะ ไม่ต้องสุกแบบ 100% เพราะเดี๋ยวเราเอาไปต้มกับมาม่าอีกทีนึง ไส้กรอกด้วย โอเค แล้วก็ปล่อยให้มันปุดๆสักหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเอาขึ้นกัน โอเค มันก็เริ่มสุกประมาณนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอามา ตัก แต่ว่าให้ตักแยกไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอามาใส่ตอนที่มันแบบมาม่ามันสุกแล้วแบบ มันจัดเรียงแล้วมันจะแบบไม่ทัน อ๋อ หมูกุ้ง นี่สุกแล้วนะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้ เราจะมาต้มมาม่ากัน นี่ เราเลือกเป็นต้มยำข้นนะคะ ซองเล็ก กินกัน2คนก็3ซองกำลังพอดีนะคะ แต่ถ้าใครอยากแบบได้สูตรไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือซื้อมาใส่ได้หมดเลย อันนี้เราก็จะใส่ ทุกอย่างเข้าไป เริ่มจากการใส่เครื่องปรุงก่อนนะคะ จริงๆแล้วถ้าใครอยากเพิ่มความมันหรือความหอมของมันอ่ะ ก็สามารถใส่พริกเผาได้นะคะ แต่เราคิดว่า เครื่องปรุงของตัวมาม่าเองอ่ะ มันมีรสชาติโอเคอยู่แล้ว ก็เลยไม่ต้องปรุงอะไร เพื่อนๆก็จะได้ไม่ต้องหาอะไรให้ยุ่งยากนะคะ ใส่ไปให้หมดเลย โอเค ใส่หมดแล้วนะ เราก็จะขอคนให้มันเข้ากันก่อน คนให้ตัวพริกเผาที่เป็นซองเล็กๆที่ใส่ไปเมื่อกี้ให้มันแตก เราจะไม่ใส่เส้นก่อนนะคะ เพราะว่า เส้นมันต้มแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดใส่ก่อนอ่ะ มันจะแบบ เส้นมันจะอืดแล้วมันก็จะนิ่มมากๆ แต่ก็อันนี้แล้วแต่ความชอบ โอเค มันเริ่มหอมแล้ว ลองใส่เส้นไปก่อนนะ จริงๆไม่ว่าจะทำสูตรไหนใส่อะไรก่อนนะ จริงๆว่าคิดว่าไม่ผิด ไม่ถูกไม่ผิดทั้งนั้นนะคะ สามารถทำได้หมดเลย ขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดแบบไหนนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวทั้งนั้น อันนี้เราก็ทำกินแบบ อยู่บ้านเฉยๆนะคะ โอเค เดี๋ยวรอให้มัน สุกสักครู่ค่ะ โอเค เมื่อมันเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา ใส่ท็อปปิ้งกัน ก็คืออันที่เราทำให้มันสุกไว้นะคะ ก็มีเนื้อหมู ใครมีอย่างอื่นคือใส่ได้ทุกๆอย่างเลยนะคะ แต่เรามีแค่นี้ในตู้เย็น เราก็ ใส่ประมาณนี้น่าจะอิ่มแล้วค่ะ ใส่กุ้งไป จะเห็นมาม่าร้าน JO Original นะคะ เขาจะมีแบบเนื้อปูมีหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ย คือน่ากินมากๆ เพื่อนสามารถแบบหาซื้อมาใส่ได้เลย แต่เขาอาจจะมีสูตรหรือมีอะไรเครื่องปรุงมากกว่านี้นะคะ ที่เหลือไส้กรอก โอเค แล้วก็ เราจะใส่ผักชีฝรั่ง ใครชอบมากก็ใส่มาก มะนาวต้องขออภัยเพราะว่า <laughs> ไม่ค่อยสวย ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ไข่ นี่ แต่ว่าเอาเฉพาะแค่ไข่แดงนะ เราจะเก็บไข่ขาวไว้เพราะว่าเอาไปทำไข่เจียวรอบหน้า นี่วางไปเลย นี่เสร็จแล้วนะคะ มาม่า JO หรือมาม่าหม้อไฟนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง น่ากินไหม ก็ทุกอย่างก็คือสุกแล้วเนอะที่เราทำไปเบื้องต้นก็คือต่อไปก็คือกินเลยค่ะ โอเค
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ